ถ้าอยากจะบอกน้องชายให้เชื่อฟังแม่ไม่ทำให้แม่เสียใจควรจะทำยังไงดีคะหรือถ้ามีวิธีการให้น้องไม่ทำบาปต่อแม่จะทำอย่างไร คือ ต้องหยอดไปเรื่อยๆแล้วพูดตอนที่เขาไม่ อะไรอะอารมณ์กำลังดีๆแล้ว พยายามชี้ให้เขาเห็นภาพตอนแม่เนี่ยต้องเหนื่อย ต้องเหนื่อยเพราะว่าทำมาหากินส่งเสียให้น้องเรียนให้ค่าขนมน้องนะคะน้องถ้าบอกว่าน้อง มีอายุพอเนี่ยครูครูสังเกตนะที่จัดอบรมเด็กทุกรุ่นเนี่ยจะทำให้เด็กได้สำนึกเรื่องความกตัญญูได้ ได้ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่กลับไปแล้วเนี่ยเขาจะยืนยงพฤติกรรมนี้ได้นานแค่ไหนก็แล้วแต่สิ่งแวดล้อมแต่เราก็พอจะช่วยได้จะส่งมาอบรมบ้างก็ได้เปิดเข้าไปในเว็บ ผาที่ยู ดอท คอม จะมีตารางอบรมอยู่ว่าวันที่อะไรบ้างแล้วก็ เด็ก เด็กเล็กถ้าเด็กเล็กก็มาหลักสูตรสามวันเด็กเล็กมหนึ่งเอ้ยปสี่มาถึงมหนึ่งมสองถ้าเด็กโตมสามมสี่มห้ามหกก็ห้าวันนะคะ